Gotta catch 'em all.
ทีมงาน sopon Channel นะครับ วันนี้มาดูของนิดหน่อยนะครับ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ sopon Channel นะครับ วันนี้ผมใส่เสื้อบอลเลยนะครับ นะครับ วันนี้ก็เอามาให้ดูแค่นี้นะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ sopon Channel โดยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าของถูกๆ หรือว่าของที่ถูกที่สุดในบิ๊กซีมีอะไรบ้างนะครับ นะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ นี่คือจุดที่ผมกำลังมาอยู่ ณ ตรงนี้นะครับ มาเจอของที่แบบ เจอของที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับ เป็นโคมไฟนะครับ หรือว่าอย่างก็มันฮ้องว่าอย่างก็ โคมไฟที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าโคมไฟที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม อันนี้นะ นี่เลย เดี๋ยวจะให้ทีมงานเราบอกว่า อันนี้มันคือใจ๊แผงโซลาร์เซลล์หมดกัน หยิบขึ้นมาสีเหลือง สีเหลือง สีเหลือง สีเหลืองนี่คือโซลาร์เซลล์กันนะ เดี๋ยวผ่อกั๋นเนอะ โห งามนะ แต่ โอ้ งามเนอะ อันนี้นะ งาม สวย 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 สวยอยู่ งามหรือว่าสวยนั่นเองนะครับ โอ้โห โคมไฟแต่ละ เดี๋ยวผมว่าผมจะซื้อไปสักอันนะครับ ค่อนข้างที่งามนะ มาสะดุดตาอันเนี้ย อย่างอื่นนี่ก็ราคาก็ค่อนข้างเหมือนเดิม อ่ะ ลองดูวิธีการใจ๊ของมัน ผม วันนี้อยู่กับช่วงของ sopon Channel แบบหาอะหยังแปลกๆ มาหื้อกู้คนดู <laughs> ชอบแบบของแปลกๆ อันนี้คือโคมไฟที่แปลกที่สุดแล้วนะ อะไร แล้วหาที่ทีมงานผมกล่าวไปก่อนแหละ อันนี้ตังบนนี่คือเอาใส่โซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ใจ๊โซลาร์เซลล์ได้นะฮะ โซลาร์เซลล์ เวลามีแดด โอ้ย เอาไปต้งไปนา บ่ต้องชาร์จไฟบ้านครับ ตากแดดพะละสัก 10 นาที หรือว่าเอาทิ้งไว้ที่แดดประมาณ 10 นาทีถึง 1 ชั่วโมง แบตก็จะเต็มเลยนะฮะ แต่อันนี้ราคาก็ค่อนข้างจะถูกนะฮะ ถูกเหมือนกันนะฮะ มาสะดุดตาตรงเนี้ย อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปเพื่อดูรอบๆ ดีกว่าว่ามีอะหยังน่าสนใจกันพวก ตัวนั้นนี่เหมือน power bank ก่อ เหมือนก่อ
สองอย่างกับขโมยอะ
เหมือน power bank ก่อวะ เหมือนก่อ
เนี่ย
อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปดูตังอื่นกันแล้วกัน พยายามจะให้ดูตังอื่นไปนะครับ ผม วันนี้เหมือนมาถ่ายอะไรเหรอ ถ่าย ไปห้องอะไรอย่างวะ วอกวอกไอ้หัวเสีย
เอ้ยบันทึกแล้วเนี่ย
มันนึกแล้ว
หยุดไปแล้วเนาะ
ขายช่วงนี้นะหน้าฮ้อนพัดลม นี่พัดลมแบบสูงๆนะครับราคาก็ค่อนข้างที่ถูกนะ แต่ผมไปปะเครื่องปรับอากาศนั้นก็โอ้เหมาะ โอ้เหมาะหวานก็ได้เหมาะ วันนี้ผมจะมาดูนะครับดูนะหลังจากที่ผมได้มาเมินนะโอ้ยไอ้อย่างก็ได้แตงก็พอให้มีครับทุกคน โอ้ยอย่างนั้นเนี่ย อันนี้ยังเหมือนกับเพิ่มใช่ไหม มากับมาได้นะครับที่บิ๊กซีหางดง2นะฮะ อย่างก็รถหมด เอาไปว่าเดี๋ยวผมจะปา
นี่ครับนม
ทีมงานผมไปกินกาแฟอันนี้นม งัวแดงอย่าเป็นกล้องสีชมพู ก็ฮะ สีน้ำตาลก็มีฮะ เดี๋ยวผมไปดับคนนี้ สีชมพูสีมีทุกสีครับผม ยกเว้นสีนะ
เขาเรียกว่ามาจากเดนมาร์ก
โอเคนะอันนี้ผมมาโซนนี้แล้วนะฮะโอเค
เขาเรียกว่าเป็นนมไทยเดนมาร์กนะครับ
เดี๋ยวผมจะไปโซนอาหารให้ดูครับผม จะไปดูโซนอาหาร
เดี๋ยวเราจะไปเกณฑ์ทหารให้ดูนะครับโอ้ เกณฑ์ทหาร
โซนอาหารสด โอ้ โซนอาหารสด โอ้อันยังรสพวกเนี่ย ดูวะโอ้ ดอกไม้ บ่เจอกัน
ใช่แล้วดอกไม้
ดอกไม้นะครับดอกไม้ดอกไม้เดี๋ยวโซนอาหาร นี่คือ
อันนี้คือเห็ด
โอ้โตอะไรอย่างนั้นส้ม
หอมแห้ง
เงาะโอ้เงาะเงาะดูเงาะ อ่ะแล้วนี่คืออย่างไร
เห็ดหอม เวลา
หอมแต่ว่าเห็ดอ่ะเหม็นแก่
เห็ดหอมแห้งนะครับ
โอ้ดูส้มส้มนี่63 บาท
ส้มเปรี้ยวนะครับ
ปัดโตจะใหญ่จะหลวงเลย
เหมือนที่ส้มเปรี้ยว
โอ้เงาะเงาะก็มีเงาะนี่ขายเป็นโลอะ เงาะโรงเรียนกันเนี่ยทุกคนแม่นปะ โอ้แล้วนี่ไปห้องอย่างไร
เอาตะลูกโอ้เอาตะลูกว่ะเอาตะลูก
<laughs> อ๋อจะลูกอ๋อจะลูกกันน้ำมันรวดทุกคนอันนี้คือแคนตาลูปนะฮะ ดู อุ่นแล้วอันนี้ ของกินกระต่ายนะครับของกินกระต่ายนะครับอันนี้คือแครอทนะฮะ บักเขือส้ม แม่งกันนะยังมากันใหญ่ โอ้ผักกาดนี่ก็ถึงย่างหมูนะ โอ
เงา
้
เงาเงา
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวก็แบบกัน เดี๋ยวเขามาพออาหารแข็ง
เวิร์ดปาปริก้าเว้ย
อาหารแช่แข็ง ผงปาปริก้า ก็ แล้วอันนี้มีแบบซองนะฮะผงปาปริก้าดู
ประมาณ
หาละโอ้ย โอ้ ประเดี๋ยวนี้มันมีอย่างอี้ไปเลยกัน มาดูที่ผมชอบซื้อในทูบออกประเดี๋ยว ดู นี่คือโซนอาหารสดนะครับ สดออกจากถุง
ตอนนี้มีแต่กุ้งฮะ
โอ้มันมีละโอ้กุ้ง ละกุ้งนี่งามนะกุ้งนี่นะงามเลย ดูเลยกุ้ง งาม กุ้งเหมาะกุ้งสดๆครับ จากทะเลอเมซอนเฮ้ยจาก
อันนั้นแปลละอันนั้นแปลละ
ทะเลนะ โอ้กุ้งโอ้กุ้งนี่หมอเอาไปย่างเนาะ มาเดี๋ยวไปดู ตัวเอ๊ะปลาหมึกนะมันมีแล้วก็ ปลาหมึกมันมีแล้ว
นี่ครับโปงลางสะออน
โอ้ อันนี้เป็นสำเร็จรูปมั้งครับ
ตัวนี้เหรอ กะหรี่ปั๊บ
กะลี่ ขนมกะลี่ปลับนะฮะกะลี่เป็นกะลี่ ขนมกะลี่ปั๊บ
นี่ครับเดี๋ยวครับมะขาม
โอ้ดู เป็นของว่าไทยวีล็อกนะฮะ
ไทยโลบอก
วีล็อกหรือว่าวอล็อก อันนี้ลูกชิ้นนะครับอันนี้หรือว่าลูกชิ้นนั่นเอง อันนี้เป็นหัวแปลงนะ ปลาซาบะไม่ว่า คืออะไร โอ้ โอ้อันนี้ก็ถูกเลยนี่ก็เดี๋ยว โอ้ มันบอกแปลงครับ แปลงได้ถูกแล้วเนี่ย ของถูกต้องอยู่ ปะ มาดูหมูกันบ้างวะโอ้หมู หมดแผงแล้วค่ะทุกคน
แน่
โอ้ปอมมีแล้วไม่ได้กินแล้วครับเนี่ย โอ
อ๋อห้อง้ซื้อเหรอ
อันนี้คืออะไรอย่างอ่ะ หย่อนั่นเองนะครับหย่อ หย่อหรือว่าอะไรอย่างเหรอ เป็นหัวอย่างเหรอ สบายแนง เท่าที่เราดูนะครับมันก็ เยอะแยะอยู่นะครับผม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้น้ำพริกจงครับ อีล็อก ดูโซนอาหารไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นขนมพวกขนมไหว้เจ้าก็มีนะ อันนี้เป็น พวกเฉาก๊วย เดี๋ยวผมให้ดู โอเคเดี๋ยวผมมาสำรวจราคาก่อน โอ้แล้วอันนี้ผมมาเจอเห็ด
นี่เห็ดเหรอ
พวกเห็ดทั้งหลายนี่คือออรินจินะฮะดู อันที่เป็น ถุงสี น้ำตาลก็คือเห็ดออรินจินั่นเอง
อันนี้คือเห็ดเข็มทองนะครับ
เห็ดเข็มทองนะครับผมอันนี้นะฮะนี่ ที่ช่างกล้องเอ้ยแต่กล้องผม กำอยู่ ใครจะซื้อก็มาซื้อได้ที่บิ๊กซีเนี่ยอันนี้ไม่ใช่โฆษณานะอันนี้มันมีที่ถุงอยู่แล้ว อัน15 บาทนะครับอันถูกอยู่นะโอ้ค่อนข้างถูกนะเดี๋ยวผมจะลองเหมาดู
ส่วนนี้ครับคุณ
โอ้ อันนี้ทำใหญ่กันนะเลย ใหญ่ใหญ่ไอ้อย่างใหญ่วะถุงใหญ่ โอเคนะอันนี้ก็เป็นพริกเป็นพวก
ราคาได้42
42 บาทเอง ถูกเหมือนในทีวีด้วยในทีวีพออันนี้คือแตงกวาไม่ก่อนเนี่ย
ไม่เนี่ยวะ
หัวใจกะ ไม่ก่อน เดี๋ยวอันนี้คืออย่างไร อะไรอย่างวะ โอ้
แตงกวา
แตงกวาแตงกวามีเพ แผ่น้องหนุ่มทำเป็นจ้อยเด้อ เนี่ยแตงกวานะ
อันไหนอันไหน
รูปเนี่ยนี่คืออย่าง
อันนี้คือมะระนะครับ มะระจีนนะครับ
มะละภาษาไทยฮ้องไว้เหรอ
ของมะระนะครับ
อ๋อ
ภาษาเหนือก็ฮ้องว่ามาห้อง
ภาษาเหนือฮ้องว่ามะห้อยอันนี้คือกะหล่ำนะครับกะหล่ำดอยเจอกัน
แม่ว่ามาห้องแม่
โอ้ดูขนมก็น่ากินน่ากินนะครับ โอ้แอปเปิลแอปเปิลนี่
นี่ครับนี่คือพริก อะไร
ดู แอปเปิล
พริกหวาน พริกหวานไม่ใช่พริกเผ็ด
แอปเปิลแล้วทางบนพวกกับเป็นแอปเปิลโอ้อันนี้ข้าวโพดนะฮะ ข้าวโพด
อันนี้คือ ไงวะ
แอปเปิลเหรอ
พริกหวาน
ก็พริกแหวนนะ อันนี้หลายคนได้หูจักนี่บอกว่าแอปเปิลเล่นเหรอแล้วผมว่านะอันนี้คือ อันพริกหวานนะฮะพริกหวานอย่างในการ์ตูนนั่นแหละ พริกหวาน ก็ค่อนข้างถูกนะฮะ ดูแล้วมันก็บ่ถึง100นะครับถ้าเกิดว่า
พริกหวานนะครับเอามาเผ็ดนะครับ
ซื้อแบบ พริกหวานพริกหวาน มันคงบ่มีอย่างแล้วล่ะนะฮะเดี๋ยวมาดูแน่ผมไป
เดี๋ยวเมื่อคืนนี่คงได้แท้คลิปแล้วแท้
เยอะอยู่ แล้วเราจะมาโซนอาหาร เย็นกันบ้างนะครับมีอะไรอย่างพ่อง มีอะไรกันบ้างโอ้ ผมได้ แปลทั้งกำเมืองทั้งกำไทยทุกคนเป็นยังไง มาดูนม
นี่วะ
ดูนมนะครับเจ้า ดูนมลดราคาหน่อย
เออนี่วะ
ก็นมไง
โอ้โหรถผลไม้รวมนี่ห้อยวะ
ดูนม นี่เป็นโซนอาหารแช่เย็นทั้งหมดนะฮะ นี่คือนมนะครับผม
โอ้แม่แต่ออมนะครับแม่แต่ออมสามรส
39 บาทไปได้นี่เนาะ ราคาถูกๆ อันนี้ก็โอ้ตามราคาเลยครับผมเนี่ยนี่เลย โอ้เนาะ อันนี้ถือว่ามาวีล็อกของ บิ๊กซี คือคลิปนี้ผมอาจจะตัดหน่อยหน่อยครับมันเป็นวีล็อกไปแล้วนะ โอ้ราคา เดี๋ยวเขาไปพอ โซนขนมปังกันห้อง โยเกิร์ตนะครับอันนี้เย็นๆนะโอ้เมื่อก่อนนี่แซวแบบโอ้โหเมื่อก่อนแซวแบบนี้ขึ้นแซวหกแล้ว น้ำเปล่า น้ำโคกน้ำแข็ง เนี่ยนะครับอันนี้นี่คือโซนอาหารแช่เย็น แต่ถ้าเกิดว่าใครจะกินไอติมนะ มีอันทางซ้ายมือ ไอติม มันเป็น
โอ้เอาพออาหารแบบผู้ช่วย
ฟังก็ลดราคาอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมก็มาเอา เป็นว่าครับถ้าเกิดว่าใครชอบใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อ ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะครับแต่กี้ผมใส่ผ้าปิดจมูกมาติดตามนะครับช่องผมขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับที่มาติดตามเนาะ โอเคอันนี้ก็เป็นโซนขนม
ขนมตุ้ยตุ้ย
ทั้งหมด ใส่ปาก โซนขนมทาโร่ทาโร่มีหมดครับผม ทุกอย่างที่ท่านต้องการที่
ฮัลโหลอยู่ทางนี้นะโอเค
ปะทะ และนี่คือทาโร่ชิ้น ยี่ห้อใหม่ นะฮะ
อ้าว
ผมจะหานี่นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลองใจ๊ไม้กระสันเอามาหื้อดูวันอื่นก่อน วันนี้บ่เอาเด้อ มันเสร็จบัดตอน หน้าต๋าเข้าห้างนี่ยังขาวแล้ว นั่นก็ครับ ขาวเนาะ นี่คือขนมเก่าแก่
ขนมเจเจ
ยูโรเค้ก นี่เลย นี่เลย นี่ ยูโรเค้ก ยูโรเค้กนะ
วันนี้จะไปไหนอ่ะ
อันนี้เป๋นอะหยังก็ เจลลี่ไรซ์นะฮะ เจลลี่ไรซ์จะมีบน จั๊นบน นี่
ของไปเลยก็มีนะฮะ อาจจะเป็นเจเจก็ได้
อันนี้รส หลายรสเหมือนกั๋นนะ อันนี้ นี่ นี่ผมอยากจะนำเสนอ อันนี้ เนี่ย อันเนี้ย เนี่ย ยาวๆ นี่คืออย่างไร ลืมแล้วก่อน แต่ก่อนนี่กิ๋นเจีย ยาวๆ นี่กั๋น ลืม เออ เนี่ย อันเนี้ยดูดบนเครื่องผมเสี้ยง ถ้าเอาเจ๊ตู้เย็น ถ้าเอาไว้ในช่องฟรีซนะครับ
หวานเย็นนะ
โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะ กดไลค์กดแชร์ วีล็อก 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 ถ่ายวีล็อกไป
ถ่ายเสร็จหรือยัง โอเค
วีล็อก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกั๋นไปด้วยนะ แล้วก็มาตี้ความสวยความงามแล้วครับผม ความสวยความงาม นี่ก็เป๋นอะหยังก็มันฮ้องอะหยังก็ ครีมทั้งหลายสำหรับความงามนะครับ ดู ลิปอะหยังหัวล้ำเหลือ ลิปหรือว่าอะหยังก็มันฮ้องอะหยังก็ ความสวยความงามของผู้หญิงนะครับ อันนี้ก็โฟมล้างหน้านะฮะ เอาเป๋นว่านะครับ ก็คุณกันที่มีทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าท่านต้องการก็มาได้เลยนะครับ ตี้บิ๊กซีทุกสาขา แล้วก็บอกว่าใกล้บ้านท่านหรือไกลบ้านท่านนะครับ ท่านใดที่สะดวกตางตี้ไหนก็มาดูกั๋นได้นะฮะ อันนี้ก็เป๋นโซน วันนี้มา vlog ดูนะครับ vlog ว่า vlog นี่ นีเวีย
เซเฟ่
โอเค เอาเป๋นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบใจ๋คลิปตี้ผมถ่ายไปหรือว่าหื้อไปดูตะกี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกั๋นไว้ตวยเนาะ เอาเป๋นว่าวันนี้คลิปก็พอแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกั๋นใหม่คลิปหน้านะครับ กับช่องของ sopon Channel ชอบกันเลย โอเคนะครับ ไปละ